สบายดีทุกคน สบายดีเด้อทุกคนจ๋ามื้อนี้พาทุกคนมาย่างบุญ บุญน้ำของเนาะ <laughs> หรือว่า fête de la Loire ของฝรั่งเศสนะทุกคนจ๋าไปเบิ่งกันเลยนะทุกคนจ๋า จ๋าพาทุกคนย่างมาเบิ่ง เป็นมื้อที่สามแล้วทุกคนเมื่อคืนก็เจ้าจุดดอกไม้ไฟแล้วบ่ได้มาทุกคนจ๋า บัดคน Festival de la Loire อาวีก็จะต้องปัส ปัสซินิแตกบ่นะทุกคน C'était hier ลูก hier soir
Ah, mais j'ai cru
เนี่ยทุกคนจ๋า
jamais y aller.
เขามากับคำแล้วทุกคนก็จะกลับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะทุกคนจ๋า อะไรอย่าง น้ำ ประมาณนี้ทุกคน บางคนก็จะกับเมือไปแล้วเนาะ คนมาคนเมือ มานี่ ดีกว่า Le pont, bah oui. ย่างย่างทุกคน เราจะมีเต้นขายเครื่องพร้อมทุกคน ขายเหล้า ป้งที่เคยมาแต่ก่อนนะก่อน ขายพิซซ่า เดี๋ยวพาทุกคนย่างลงไปเบิ่งทางนั้นได้อจ้ะ Festival นะลูกมันกันเป็น fête de la Loire เขาก็มาต่อ ทางนี้ลูก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทางในกันเลยเนาะเดี๋ยวพาทุกคนย่างลงไปเลย
Ouais, s'il te plaît, il peut venir.
อันนี้ก็จะก็จะมีตำรวจมายามพร้อมทุกคนจ้าจะลายตาหน่อยหนึ่งนะทุกคนต้องขอโทษขออภัยนะไม่ได้เอาอันนั้นลืมทุกคนลืมเอาขาขาท่านนั้นขาทายหูบหูมาขาแค่ธรรมดามานะทุกคนจ้าโอเคทุกคนเราก็ลงมาฮอตกะสิฮอตทางแล้วเนาะในทางเข้ายังไปละลูกอากาศกะบ่ฮ้อนหลายทุกคนปีนี้ปีนี้บ่ฮ้อนหลายปีกายนี่ฮ้อนฮ้อนทุกคนเลยเขาเอิ้นในบุญเขาเอิ้นบุญอ่ะบุญน้ำของเนาะทุกคนก็จะก็จะมีเฮือแต่ละประเทศประมาณนี้จ้ะเฮือแต่ละประเทศก็จะมาอันนั้นมามาเขาเอิ้นมามาขี่โซนะแม่ทุกคนจ้ะประมาณนี้เนาะก็จะเปิดก็จะมีร้านอาหารมีอย่างประมาณนี้เนาะทุกคนจ้ะมีร้านอาหารมีเปิดเพลงเขาก็จะมีเล่นเพลงกันเนาะทุกคนตอนนี้ก็ย่างไปทางหาพ่อคุณลูกไม่ได้เอาขาจับโทรศัพท์มา <laughs> อันนี้ใช้มือเอาแล้วทุกคนจ๋าทับลายตาก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อนะจ๊ะก็จะมีร้านอาหารมีร้านอาหารมีอ่าร้านก็จะนั่งกินเหล้ากินเบียร์กันประมาณนี้นะทุกคนปีนี้ก็จะดีหน่อยนึงมันจะบ่ฮ้อนวิชิลาย่างลูกบัตโต้บ่น้องนี่ทุกคนจ้ะมีร้านขายเครื่องอันนี้ของใช้สำหรับนั่นเงินครัวทุกคน กระเป๋า อันนี้ส่วนหลายเป็นของฝรั่งแท้ๆเลยนะทุกคนจ้ะ มองนี่ก็สิเคยพาทุกคนมามาย่างเล่นเทื่อนึงแล้วนะทุกคนจ้ะ มาช่วงธรรมดาที่ก็เจ้าบ่ทันได้นั่น บ่ทันบ่มีได้มีบุญ จับน้องด่ะ เลี้ยงน้องเลี้ยง ทุกคน มาดู ก็เจ้าก็มีเล่นเพลงกันบ่ฮู้ว่าสิ <laughs> สิเปิดได้บ่เด้อทุกคนนะ ถ้าถ้าปิดเสียงแสดงว่า ว่านั่นนั่นทุกคนจ้ะด้วย Oui มา Mais non ça c'est restaurant ลูก มาเงือทุกคนจ้ะมันเป็นร้านอาหารนะทุกคน ร้านอาหาร ข้างล่างลูก ม่วนบ่ด่ะ
La dernière fois, il y avait soixante pour cent d'abstention, hein, je ne vais pas voter.
Non mais non mais, hey, parce que moi j'en ai connu un, j'ai connu un équipage, un équipage, et ben euh, il, il voulait choisir un capitaine, il voulait, euh, et, ils se sont, ils se sont dit tiens, on va voter. Hein. Et, euh, et ben ils ont jamais réussi à se départager, jamais. Il y avait la moitié pour euh, Jeff Lamurène, l'autre moitié pour, euh, comment il s'appelle l'autre euh,
Le Chinchard, c'est le Chinchard.
François le Chinchard, voilà. François le Chinchard et Jeff Lamurène.
Ah ouais, oui.
Eh ben, ils ont jamais réussi à se départager. Et euh, c'est... Eh, je vais vous, je vais vous raconter ça un peu mieux parce que... Il y avait, tout là-bas, à mon bâbord, la vigie, J B. À la basse, au concertina, au bouzouki et euh, tout ce qui lui tombe sous la main, Jay, le calfar. Et là, mon artilleuse, Sandra. Et Yax la menace pour vous servir. Je vous souhaite une bonne soirée à tous, une bonne fin de week-end, une bonne fin de festival. Merci. Merci au festival de Loire de nous avoir programmé ici. Nous étions ravis de partager ce moment avec vous et j'espère qu'il y en aura d'autres. À bientôt.
Ça va, vous avez entendu la musique? Faut remercier là-haut, là, le canonnier qui nous a balancé du son.
จ้ะทุกคนจะประมาณนี้เห็นบ่ทุกคนจะมีเฮือแต่ละแต่ละแขวงแต่ละประเทศเห็นบ่บางเทื่อมีมาแต่สวิตก็มีมาตั้งแต่มาตั้งแต่อันนั้นอันสวีเดนมาตั้งแต่เออเขตยุโรปนี่แหละทุกคนจ้ะเขตยุโรปยุโรปเนาะก็เจ้าสิมาจะมาลองเฮือกันประมาณนี้
Merci.
เฮือแบบสมัยแต่กี้นะทุกคนสมัยที่ก็แบบ
Rentrez bien dans le caddie.
สมัยแต่โดนๆแบบว่าสมัยอ่ะ
Attention à la tempête sur la Loire, c'est Sandra.
เขาเอิ้นเขาเจ้าคันจะว่าสมัยแต่โบราณเนาะตั้งแต่ฝรั่งสมัยขี่เฮือเนาะคนจ้ะมานี่เครื่องปั้นทุกคนเป็นเครื่องสมัยเก่าเป็นหินอ่อนเห็นบ่เอายากบ่ได้ถึกๆได้ทุกคนเห็นบ่สามสิบยูโรสามสิบยูโรเป็นหินอ่อนอันน่าฮักที่ดาวยังเป็นขวดน้อยๆบ่ลูก Bonjour.
มันเขาจะก็จะคือแบบสมัยโบราณเบิดทุกคนสมัยก่อนเบิดเลยฮะ
Mais après, à un moment, ça va s'arrêter.
มันระวังกว่ามันระวังปกว่า Toujours, Tida. Toujours. Toi, c'est toujours Manovan.
Mesdames et messieurs, il est dix-neuf heures, le Festival de Loire, dixième édition, ferme ses portes.
Ah, dix-neuf heures.
Merci à toutes et à tous de votre participation, chers amis spectateurs.
ไป on y va. ใกล้สิเจ็ดโมงละ
Merci aux musiciens, merci aux mariniers et merci à tous les exposants qui nous ont accompagnés pendant cette semaine magnifique.
เอออันก็ อ่าเขาปิดเจ็ด โมง มันจะเจ็ดโมงแล้วได้ตอนนี้เนาะ
Et on finit sous le beau temps en plus.
เอ้ย fermé ลูก
Je rêvais de mieux.
Elle a commencé le matin, ça.
On va vous inviter, mesdames et messieurs, à regagner les sorties, évidemment, puisque le démontage bah, va commencer <laughs> dans quelques minutes.
Ouais.
Merci à tous de votre participation. On vous donne rendez-vous dans deux ans
เอา fini มื้อนี้
pour une nouvelle édition du Festival de Loire.
C'est fini มื้อนี้ อ่า oui.
Ce sera le onzième festival et nous fêterons les vingt ans du Festival de Loire.
Ah bon? ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบ เก้า
À très bientôt et merci la Loire, merci.
โอ้ยมามื้อนี้มื้อสุดท้ายทุกคนโอ้โอ้ก็จะ Ouais, c'est fini là ปีหน้าพุ่นละอ่า non, l'année prochaine ลูกปีหน้า Ouais. ปิดแล้วทุกคน เขาจัดอ่าสามมื้อเบียร์
Il est parti à droite.
ทุกคน Oui, bah police. Et discuter.
Bah, eux aussi, viens à la fête de la Loire.
Bah, c'est normal, mais surveiller ลูก Sécurité ก็ต้องมี police มาลูก c'est normal.
Bah, ils sont en train de
แล้วทุกคนเนี่ยก็ย่างออกมาละ ทุกคนก็ต้องเดินทางกลับแล้วทุกคนบอกก็จะปิดเจ็ดโมงตอนนี้ก็เจ็ดโมงปลายละน้องเมียบ่แม่นmonsieur เห็นมานั่ง Bah, il bouge plus. <laughs> เขาเอาเงินเหรียญใส่แล้วก็เดินทุกคน ตอนนี้น้อยเอาเงินใส่แดดลมลมตกพี่น้อง C'est beau, hein? Regarde. C'est beau, hein? T'as vu? นกเต็มเลยลูก
Avec le coucher du soleil.
เอาเอาอย่างตะเวนสิตกดินแล้ว T'as vu? ตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย
Non, regarde par là.
งาม เอาอยากนกเต็มเลยลูกฮะ
งามหลาย
งามหลายเนาะลูก
นกอยู่นี่
งามหลาย
Where I want to stay, yeah, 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 yeah. 'Cause your love takes me to paradise. Yes, your love takes me to paradise. And it's all, yeah, yeah, yeah. You make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. You make me feel like I've been locked out of heaven For too long, for too long. Here, spend the rest of my days here. You make me feel like I'm locked out of heaven for too long, for too long. You make me feel like I've been locked out of heaven for too long. Give me some more, give me some more. For too long. Ladies and gentlemen, all the way from Paris City, uh, Mademoiselle Raphaël, attends s'il vous plaît. Alex Ibri à la guitare. Pierre-Erwan Monet à la batterie. Bruno Ramos à la basse.
จ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย